เลยครับ มาเลยครับ มาเลยครับ มาดูกันว่าวันที่ 6/10/67 มีอะไรกันบ้างครับผม วันที่ 6/10/67 มีอะไรกันบ้างครับ ลาวสตาร์ นอยทั่วไป นอยสามัคคี นอยพัฒนา ลาวสามัคคี มาแล้วครับ วันที่ 6 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเลยนะครับ วันที่ 6 แม่นมีลาวพัฒนาบ่ฮะ แม่นเนาะ แม่นมีนี่เนาะ ครับ มื้อวันเสาร์บ่มี เห็นบ่ วัน 7 เนาะ วันที่ 7 ค่อยมีลาวพัฒนา ว่าซั่นครับ ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับเด้อ ไล่มื้อละแม่นบ่ 167 167 ครับผม 67 16 17 ครับผม ตัวกันมี 97 19 17 ครับผม วันที่ 6 ตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ แนวทางของน้องแมวครับผม แนวทางของน้องแมว อันนี้แม่แมวไม่ใช่น้องแมวครับ เนี่ยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ สดสดร้อนๆ มาแล้วครับ 17 67 61 617 ครับผม 71 ครับผม ตัวกัน 79 19 11 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยเด้อครับ นี่ครับ วันที่ 6 มาอีกแล้วครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ มาแล้วครับ วันที่ 6/10/67 ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี นอยพัฒนา นอยสามัคคีครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับ 385 85 83 53 33 28 16 ครับผม วันที่ 6 ครับผม รายวันครับ ครับ วันที่ 6 รายวันเด้อครับเด้อ เบิ่งเอาครับ วันมะรืนนะครับ ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับเนาะ บ่ได้ว่ากันครับ บ่มักบ่ได้ว่ากันเด้อครับเด้อ ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ 385 85 83 55 ครับ 35 ครับ ตัวกัน 33 28 16 ครับผม นี่มาดูครับ โอ้ยเนาะ เฮ้ย ดื้อก็ดื้อโพดเด้อ นี่ครับ มาแล้ว มาแล้วครับ อันที่ 7 มีลาวพัฒนาครับ โอ้ เอานี่เลยนะครับ ลาวพัฒนาไม่ต้องขอวันต่อไป เอานี่เลยครับ ลาวครับ ลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาครับ วันที่ 7 ครับผม อ.ดงนาเพลินครับ งามๆ สวยๆ งามหมดนี่แหละครับ บ่แม่นขี้ร้ายครับ นี่ครับ เอ้า วันที่ 7 ครับ เบิ่งวันที่ 7 ไปเลยครับ ได้ล่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน มันก็ตามนี้นะครับเด้อ วันที่ 7 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ วันที่ 7 เนาะ นี่นะครับ เอา วันที่ 7 ครับ 928 28 92 98 ครับผม วันที่ 7 ลาวพัฒนาครับ นี่ครับ เอา โทร 0610827735 ครับ กัน 236268 ครับผม ทำบุญด้วยนะครับ สาธุ สาธุ อ.ดงนาเพลิน นี่นะครับ เบิ่งเอาเลยนะครับเด้อ เราก็จัดขัดก็ผ่านกันนะครับเนาะ วันที่ 7 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับผม วันที่ 7 มีรับแล้วนะ <laughs> จุกห้องดากคน โอ้ย นอนฮะ 92 เอิ้น โอ้ 92 ตัวนี้ มนต์ ไปเล่นนำอ้ายไปพุ่น น้องไปเล่นนำ มาวนพ่อเนี่ย นับเด้อ อ่ะ อันที่ 7 ครับผม นั่น อีกแล้ว โอ้โห นั่น <laughs> เอาบ่ทัน เบิดสุตัวว่าเนี่ย ฮอดเก้าใหญ่เก้าน้อย โอ้ย นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ น้องแมวอาละวาด น้องแมวอาละวาดครับผม นี่แหละครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันครับ วันที่ 7 ครับผม อ่ะ มาดูกันครับ มาดูวันที่ 7 ครับ อ่ะ มาดูวันที่ 7 อีกครับ วันที่ 7 ครับ วันที่ 7 นี้มีลาวพัฒนาครับ เอานี่เลยนะครับเนาะ โอ้ น้องแมวครับผม อันนั้นเป็นรัฐบาลไทยนะครับเด้อ แนวทางแม่บัวครับ แนวทางของแม่บัวครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ขอตรงๆ กับแม่บัวครับผม นี่นะครับ เอาลาวพัฒนา ลาวพัฒนาครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยนะครับเด้อ แต่ว่างดีๆ เขียนยังบ่งามอยู่ มาห้องใส่ <laughs> เขียนก็บ่งามเลย แฮงขี้ร้ายครับ อ่ะ แฮงขี้ร้าย แฮงขี้ร้าย ตืมเนาะครับเนาะ เอานี่ครับ เอาชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ ลาวพัฒนาวันที่ 7/10/67 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นอยทั่วไปครับ นอยสามัคคี นอยพัฒนา ลาวสามัคคีครับผม นี่ครับ 860 60 86 808 ครับ มาแล้วครับ ย้ำรอยเดิม เนี่ย บาทครับ ตัวกัน 90 36 303 ครับ นี่ครับ ของน้องแมว ลาวพัฒนาของน้องแมวครับ คันอยากให้ขอกับแม่บัวให้กัน เขาไลน์มาคอมเมนต์มาเลยครับเด้อ ก็เข้าน้อยครับ เข้าสามน้อยอยู่ดีครับ ผมว่า 17 บ่ครับ 07 80 บ่ครับ เข้าเนาะ โอ้ ครับ เอา อันนี้เป็นวันที่ 7 ครับผม มีลาวพัฒนาครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ โทร 0610827735 คือเก่าครับ หรือว่าโทร 0828353460 ครับ นี่ก็ได้นะครับเด้อ นี่ครับ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับ เอา มาดูนี่ครับ บาดนี้ นี่ครับ สลับสับกันไป สลับสับกันไปครับ เอา อันนี้เป็นรัฐบาลไทยของ อ.ดงนาเพลินฝันครับ เข้ากันกับแม่บัวเลยครับ นี่ครับ ดูเลยนะครับ เป็นรัฐบาลไทยครับ ไม่ใช่ฮานอยครับ เป็นรัฐบาลไทยของแม่บัว ของ อ.ดงนาเพลินฝันครับ ตรงกับแนวทางของแม่บัวครับผม 176 ครับ 176 76 แล้วก็ 16 17 ครับ อย่าลืมนะครับ <laughs> ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ มักบ่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ ให้ดูวันที่ 5 กัน อีกสักหนึ่งรอบครับ ดูวันที่ 5 อีกสักหนึ่งรอบครับ มันสิเบิดเวลาแล้วครับ เบิดเวลาครับ นี่ครับ เอา ครับ เอาวันที่ 5 นะครับเด้อ ตบท้ายเดี๋ยววันที่ 5 ครับ เอา นี่ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ วันที่ 5 ครับผม 945 948 948 48 94 98 ครับ วันที่ 5 ครับผม ตัวกันมี 3 43 43 แล้วก็ 47 36 ครับผม โอ้ อีกแล้ว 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 ตัวดื้อ อ้าว คือมาหลายแท้นี่ โอ้ย น่ากวนนะพอ อุ้ย ออกไปอยู่หนทางใหญ่พุ้นก็มีบาด เข้ามาแม่ ไปออกไปตากแดดเนาะ มาก้าวจังว่าไป นี่ครับ เอาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ วันที่ 5 มื้อนี้มาแล้วครับ สดสดร้อนร้อนๆ จาก อ.ดงนาเพลินครับ น้องแมวครับ มาดูของ อ.ดงนาเพลินบ้างครับ ยอกัน อ.ดงนาเพลินกับน้องแมวเท่านั้นครับ นี่ เห็นไหมครับเด้อ สดสดร้อนร้อนๆ มาแล้วครับ นี่ครับ เอา อ้าว ขอบบุญขอบคุณครับ ที่โอนปัจจัยมาให้ซื้อหลอดไฟครับ เล็กๆ น้อยๆ ก็เป็นบุญเบิดเด้อครับเด้อ ซอยวัดซอยวานอกจากพายุเข้าแล้วครับ ทางวัดเฮาพระเฮาก็บ่มีความสามารถหาหยังได้เด้ครับ พระอยู่วัดเนาะครับเนาะ ไปกวนมันก็บ่ได้ ตัดอ้อยก็บ่ได้ ไปเลื่อยไม้ก็บ่ได้ครับ <laughs> นี่แหละครับ สิหาจั่งใดล่ะครับบัดนี้ มีอย่างเดียวครับ ญาติโยมต้องช่วยเหลือทางหลอดไฟและสายไฟก็ได้ครับผม น้ำมันโซล่าใส่เครื่องปั่นไฟครับ นี่เป็นวันที่ 5 เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เย็นนี้ เย็นนี้ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ